น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ วันนี้เราพบกันในช่วงเวลาที่หลาย ๆ คนบอกว่าเริ่มได้พักผ่อนจากภารกิจในตลอดทั้งวันที่ผ่านมา แล้วก็ได้มาชมในยามค่ำติดตามชมรายการนี้ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะ ตั้งแต่ 2:30 เป็นต้นไปค่ะ และหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเอ๊ยยังตามฟังไม่ทัน หรือว่ายังไม่เข้าใจเปิดมาชมต่อในวันถัดไปนะคะ เวลา 9 นาฬิกานะคะสำหรับรายการปฏิวัติสุขภาพ หรือจะติดตามชมกันได้อีกครั้งในช่วงเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกาทุกๆวันเสาร์นะคะ ก่อนที่จะไปพบกับอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ขอย้ำกิจกรรม อยากให้ทุกท่านได้ไปร่วมกิจกรรมกันกับเรานะคะ เพราะว่าเป็นการได้เรียนรู้สิ่งที่เราจะต้องพึ่งพาและดูแลตัวเองในยามที่เราต้องเจอปัญหามากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาทางด้านภาวะเศรษฐกิจด้วยนะคะ ขอเชิญท่านนะคะเดินทางไปกับรายการสภาท่าพระอาทิตย์และรายการสภากาแฟเวทีชาวบ้าน กับการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ชีวิตของเราในยามเศรษฐกิจที่ทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยกำลังมีปัญหาอยู่ในตอนนี้ เราจะไปกันที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมพรคาบาน่าพร้อมกับไปที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์ท่านทรงห่วงใยพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่จังหวัดชุมพร ว่าถ้าหากว่าต้องเจอปัญหาน้ำท่วมทั้งจังหวัดแล้ว จะเป็นความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนประสบนิกรของท่านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่เราจะไปเรียนรู้กัน แล้วก็นำมาปรับใช้ในชีวิตแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ นอกจากนี้ไปสัมผัสน้ำทะเลใสสะอาดหาดทุ่งวัวแล่นสนุกสนานกับกิจกรรม News One รักกันไม่เปลี่ยนแปลงมีพิธีกรที่ไปร่วมในงานนี้ ดิฉันไปด้วยหนึ่งคนนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีพี่ชัดชัชวาลชาติสุทธิชัย พี่หมียุทธยงลิ้มเลิศวาที คุณแจ็ครณชาติบุตรแสนคมนะคะ สนุกแล้วก็ทั้งได้ความรู้แล้วก็ความบันเทิงด้วย เดินทางวันศุกร์ที่ 26 นะคะ กุมภาพันธ์ แล้วก็เดินทางกลับวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะ 3 วัน 2 คืนเพียงท่านละ 9,000 บาทเท่านั้น สำรองที่นั่งด่วนนะคะ 0841487481 0841487481 และอีกหมายเลข 026292948 026292948 ค่ะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้ News One นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมี คอนเสิร์ตแฮมเมอร์นะคะที่จะเรียนเชิญไปร่วมกันในงานคอนเสิร์ตรักเจ้าพระยาค่ะ ไปรับประทานอาหารแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆกัน นอกจากพี่ๆแฮมเมอร์แล้วก็ยังมีพี่โสพลองค์การนะคะ พี่เติมเติมศักดิ์จารุปราณ มอบรายได้ให้กับ News One ค่ะ งานจัดวันเสาร์ที่ 12 มีนาคมนี้นะคะ ตั้งแต่ 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไป พบกันที่ท่าเรือ River City ติดกับท่าเรือสีพระยา มีที่จอดรถให้เพียงพอนะคะ เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาค่ะ รับเพียง 230 ท่านเท่านั้น ราคาท่านละ 1,900 บาทนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 2 หมายเลขนี้ 026292948 เบอร์นี้เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ สอบถามได้ทุกๆกิจกรรม และ 08155279 7097 0815527097 ค่ะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้ News One ด้วยเช่นกัน อาจารย์ปานเทพคะต่อด้วยน้ำดื่ม Alkaline Manager ค่ะ
อย่าลืมนะครับน้ำดื่ม ที่เป็น alkaline water นะครับเพื่อลดความเป็นกรดในร่างกายจากงานวิจัยค้นพบว่าน้ำด่างมีฤทธิ์ในการปกป้องรหัสพันธุกรรม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทั้ง DNA และ RNA นะครับ ไม่เอื้ออำนวย ต่อการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเมื่อเทียบกับส่วนที่เป็นกรด
ค่ะ
ช่วยลดน้ำตาล ช่วยลดกรดในกระเพาะ
ค่ะ
ผมว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับดื่มให้ได้แล้วก็ เราควรจะดื่มน้ำอย่างน้อย
ค่ะ
3 ขวดขึ้นไป
ค่ะอย่างน้อย3 ขวด
อย่างน้อย 3 ขวดขึ้นไปต่อวันดื่มให้ครบนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกาย
ค่ะ
เอาน้ำจากเซลล์เราไปใช้ในเลี้ยงตามหลอดเลือด
ค่ะ ค่ะ
เซลล์เราก็เสื่อมเร็ว
ค่ะ
และเป็นสาเหตุของการเสื่อมในอวัยวะและผิวพรรณด้วย
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะคุยเรื่องอาหารบำรุงผิวแล้วน้ำดื่มอัลคาไลน์เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องดื่มด้วย
อืมค่ะ
นะครับก่อนจะคุยเรื่องอาหาร
ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวก็ต้องดื่มเพื่อรักษาระดับฮอร์โมนโดยเฉพาะหลังอายุ
ค่ะ
50 ดื่มเพื่อรักษาธาตุไฟ ให้ร่างกายมีไฟเพื่อจะสามารถสังเคราะห์ฮอร์โมน
อืม ค่ะ
ไปเลี้ยงทั่วอวัยวะร่างกาย ผิวคนเรานี่นะครับมีทั้งคอลลาเจนความชุ่มชื้น นะครับแล้วก็การแบ่งเซลล์ที่สร้างขึ้นใหม่ตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้าร่างกายไม่มีไฟที่จะไปสังเคราะห์หรือธาตุพลังงานที่จะสังเคราะห์แล้วนี่นะครับ
ค่ะ
อย่าว่า แต่ผิวเลยครับ ไข้ก็ผลิตไม่ได้
ค่ะ
ต่อให้ติดเชื้อ
ค่ะ
คอเลสเตอรอลก็ลดลงหลงดีใจ
อืม
ทั้งที่คอเลสเตอรอลเป็นแหล่งวัตถุดิบ
ค่ะ
ในการสังเคราะห์ทั้งฮอร์โมนและเยื่อหุ้มเซลล์
ค่ะ
เห็นไหมครับสำคัญทั้งนั้นเลย
ค่ะ อาจารย์กำลังจะบอกว่าเมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้นเราควรจะหาวัตถุดิบให้กับร่างกายเพื่อให้ร่างกายเขาสามารถจะ
เสริม ทำงานได้เป็นปกติ
ทำงาน ค่ะ
ผมพยายามจะหยิบสองอย่างซึ่ง น้ำด่างเนี่ยฤทธิ์มีฤทธิ์หยินเป็นด่างน้ำมันมะพร้าวเป็นกรด
ค่ะ ใช่
ฤทธิ์ร้อน
ค่ะ
เห็นไหมครับ แต่ถ้าเรารู้จักสมดุลเนี่ยเราจะหาความพอดีเราได้ว่าดื่มน้ำด่างมากจนเกินก็ต้องดื่มน้ำมันมะพร้าวเพิ่ม
ค่ะ อืม
จนอุ่นพอ
ค่ะ
ดื่มน้ำมันมะพร้าวเรานอนดึกแต่ดื่มน้ำมันมะพร้าวแล้วร้อนเกินยิ่งไปกันใหญ่
ค่ะ
ดื่มน้ำด่างเพิ่มเห็นไหมครับ
น้ำด่าง
มันทั้งจัดความลงตัวของกรดด่างและร้อนเย็นได้
อืม
ในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
ทีนี้ เวลาบำรุงผิวเนี่ยให้เข้าใจก่อนนะครับผิวหน้าเราเนี่ย และผิวภายนอกเราเป็นกรด
ค่ะ
ข้างในต้องการความเป็นด่าง ข้างนอกเป็นกรดเพื่อป้องกันการติดเชื้อโดยธรรมชาติเลย ยิ่งอิ่มตัวมากยิ่งโดนแสงแดด
ค่ะ
ไม่เป็นอะไร ดร.เรพีท เคยทดลอง อ้างงานวิจัยดร.เรพีทที่มหาวิทยาลัยโอเรกอนนะครับ เอาหมูเนี่ยใส่เสื้อหนาว
หมูอู๊ดอู๊ดเนี่ยเหรอคะที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยเออค่ะ
ใส่สเวตเตอร์เลย และไปดูชั้นผิวหนังมัน
ค่ะ
ปรากฏว่าโดยธรรมชาติเลยนะครับ ไขมันมันอิ่มตัวขึ้นมากกว่าหมูตัวอื่น
อืม ให้ความอบอุ่นเขา
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น นอกจากการกินแล้วเนี่ยลักษณะของอุณหภูมิร่างกายก็มีส่วนทำให้ไขมันอิ่มตัวมากขึ้นโดยธรรมชาติ ประเทศเรานี่ร้อนชื้น ดังนั้นจริงๆคนไทยควรต้องผิวดีกว่าฝรั่งเวลาโดนแดดโดยธรรมชาติก็ทนแดดมากกว่าอยู่แล้ว นะครับทำไร่ไถนา
ค่ะ
นะครับตากแดดอยู่ชายหาดเนี่ยไม่ค่อยมีกระมีฝ้าเราเพิ่งมีกระมีฝ้าหนักๆเนี่ยหลังจากเปลี่ยนมาใช้ไขมันไม่อิ่มตัวน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าว เลียนแบบฝรั่งโดยหารู้ไหมว่า ฝรั่งที่กินอย่างนั้นมากเพราะเขาอยู่ในอุณหภูมิหนาวเขาต้องการน้ำมันที่มันเป็นของเหลวได้ในอุณหภูมิหนาวจึงต้องการไขมันที่มันไม่อิ่มตัว
ค่ะ
แต่มาโดนความร้อนนิดเดียวเนี่ยออกซิไดซ์โดนออกซิเจนเข้าโจมตีเกิดอนุมูลอิสระแก่เร็วทันที ดังนั้นฝรั่งจำนวนมากแก่เร็วนะครับ
อืมใช่ค่ะ
จริงไหม
ค่ะ
ผิวก็แก่เร็ว
อืม
นะครับลักษณะผิวพรรณก็รูปร่าง
ค่ะ
แก่เร็วคนเอเชียต่างหาก แก่ช้า
ค่ะ
อาจจะตัวเล็กกว่าส่วนหนึ่งแต่ดูลักษณะผิวพรรณแล้ว แก่ช้ากว่าคนที่เป็นฝรั่งนะครับทีนี้ เนื่องจากเราจะบำรุงผิวเมื่อเราเข้าใจว่าข้างนอกเป็นกรดผมย้ำเลยนะครับหน้าเนี่ยต้องล้างด้วย น้ำที่เป็นกรดอ่อนๆจึงจะดี
อืม ค่ะ
น้ำด่างที่เอาไปทิ้งด้านหนึ่งดื่มนะครับส่วนที่ทิ้งเสียดาย เพราะมันเอาไป
อืม
ล้างหน้าได้
ค่ะ เออ
และผมอยากจะบอกว่าที่สุดยอดเลยนะครับคือกรด
ค่ะ
carbonic acid หรือว่า เราเรียกภาษาง่ายๆว่าน้ำโซดา
อืม
เพียงแต่ว่าน้ำโซดาที่เอาไว้ดื่มเนี่ยโมเลกุล มันยังไม่ได้
ค่ะ
นะครับเทียบกับผิวเพียงแต่ว่าดีกว่าอย่างอื่น ก็คือเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เข้าไปทั่วผิวหน้า
ค่ะ
ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ ก๊าซที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันล่ออยู่แถวผิวเนี่ย
อืม
มันหรือว่าโซดานี่นะครับมันจะทำให้เกิดการเร่งปฏิกิริยาดึงออกซิเจน
อืม
ร่างกายก็จะดึงเลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงแถวนี้ทันที
ค่ะ
ผิวตามผิวใบหน้า
อา
ถ้าได้นวดด้วย
ค่ะ
มันก็จะเห็นผลเร็วมากด้วยการทำให้ผิวตรงนั้นเนี่ยมีเนื้อเยื่อและเซลล์เลือดออกซิเจนไปเลี้ยงได้เร็วขึ้น
เดี๋ยวใช้โซดาล้างกันใหญ่เลยอาจารย์
แต่ว่าโซดาที่ว่านี้เนี่ย มันยังเป็นเครื่องดื่มที่มันโมเลกุลมันหยาบไปไว้เราจะ
ค่ะ
นำเสนอให้ฟังว่าเราต้องทำยังไง
ค่ะอาจารย์กำลังแกล้งหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แกล้งหน้า
ค่ะ
และ หลายคนไม่รู้นะครับ
อืม
คุณรัติกรเคยเห็นน้ำเอนไซม์ไหมเอนไซม์น้ำขวดของเรา
อ่าค่ะ
ที่ทำมาจากพืชผักผลไม้150ชนิดนะครับ
ค่ะ
มันมีทั้งวิตามินซีมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ที่นำเข้าจากไต้หวันเนี่ย ไม่มีใครรู้นะครับสุดยอดของสุดยอดยิ่งกว่าพวก
ค่ะ
สเนลอะไรพวกนี้เขาอีกที่เขามีกันอยู่นะครับพวกหอย
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทั้งหลายเนี่ยเหนือชั้นกว่ามากเลย คือพอทาไปปั๊บแล้วเคลือบ สัก15หรือ15นาทีถึง1ชั่วโมงถ้ารอได้นะครับ แล้วก็หมักมันเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ล้างออกใหม่ๆเนี่ยหน้ามันจะแดงเลย
ค่ะ
ให้รู้ไว้เลยนะครับคือการเร่งปฏิกิริยา
อืม
ทำให้ทั้งออกซิเจนและเลือดไปเลี้ยงแถวนั้นอย่างเต็มที่
อืมค่ะ
ผมเคยเห็นนะครับคนที่เขานวดหน้าเก่งๆเนี่ยเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ย นวดทั้งทั่วร่างกายเสร็จเนี่ยเขาจะนวดหน้าและพบว่า หน้าที่เราเหี่ยวย่นส่วนหนึ่งนอกจาก ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
เรามาพบ trigger point ตามหน้าต่างๆเราด้วย
อืม
จุดที่กล้ามเนื้อรัดตัวครับ
ค่ะ
แล้วทำให้ ลักษณะการเลือดมันไม่ไปเลี้ยงบางอวัยวะ แล้วก็เกิดความเสื่อม
ค่ะ
เร็วก่อนกำหนด นะครับ ดังนั้นก็จะมีคนบางคนคลำหน้า ไว้อาจจะเชิญหมอคนนี้
อืม
มาประจำที่ Manager Lab
ค่ะ
แล้วก็จะเจอแล้วก็พอคลายเสร็จนะครับหน้าเปลี่ยนเลย ถ้านวดเป็นแบบสามารถเข้าใจ ลักษณะจุดที่เป็นกล้ามเนื้อรัดตัวได้นะครับแล้วคลายมันออกเนี่ยน่าจะเปลี่ยน
ค่ะ อืม ดูไม่เห็นจะต้องไปพึ่งหมอ ที่เป็นแบบต้องตัดตรงโน้นตรงดึงตรงนี้เลย
มัน บางคนเป็นเพราะเป็นผังผืดแล้วไงเขาก็เลยไปผ่าตัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถดูแลตัวเองได้อย่างง่ายๆ
ค่ะ อืม ค่ะ